สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปส่งของที่ท่าเรือคลองเตยครับ อ่า ตอนนี้ผมอยู่แยก แยกกรมศุลกากรครับ ด้านข้าง ตรงนี้คือกรมศุลกากรครับ กงสุลฝั่งนี้คือ การท่าเรือแห่งประเทศไทย อ่า ตรงไปนู่นพระรามสี่ครับ ผมลงมาจากทางด่วนข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวาตรงนี้ เพื่อจะไปท่าเรือครับ มาติดตามบรรยากาศด้วยกันครับ วันนี้มีงานมาส่งครับ หนึ่งผลิตครับ นานๆจะได้มานะครับ มาเก็บบรรยากาศให้ดูครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับ แต่ก็เมฆเยอะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ ต้นไม้ได้ฝนเขียวขจีแล้วครับ อ่า ไปครับ ไปติดตามบรรยากาศด้วยกันครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปครับ เลี้ยวขวามาแล้ว อัปเดตนะครับ ทำถนนตรงนี้ อ่า นี่ครับ <laughs> ก็แต่ก่อนมันเป็นพื้น ลาดยางเนาะ แล้วนี้ก็วันนี้มาครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นพื้นคอนกรีต ฝั่งนี้ยังเป็นลาดยางอยู่นะครับ ฝั่งทางกรมศุลกากรเนี่ย ฝั่งนี้เขาทุบออกเป็นคอนกรีตแล้วครับ ทำเป็นคอนกรีตแล้ว <coughs> ไปกันครับ อ่า ชมบรรยากาศ ท่าเรือคลองเตย วันนี้น่าจะเป็นโกดังสิบสี่ครับ ยังไม่เห็นเอกสารนะครับ เดี๋ยวต้องดูเอกสารก่อน ว่าเป็นโกดังไหน ไปลงโกดังไหน โอ้ เสร็จแล้วครับ นี่เลยครับ เราทำ ลากยาวมาตั้งแต่สี่แยกเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เทลาดยางใหม่แล้วครับ ฝั่งนู้น อันนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะเท โอ้ รถเยอะมาก วุ่นวายเลย วุ่นวายดีจังเลย อ่า เนี่ยเราติดไอ้นี่ครับ ลูกกรงเนี่ย แต่ก่อนไม่มีนะครับ ลูกกรงเนี่ย น่าจะติดครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปข้ามมา อ่าครับ นี่ครับ ก็ทำมาเรื่อยๆครับ ใต้สะพานนี้ก็เสร็จแล้วครับ ทำยาวไปถึงแยกสัมภวุแยก กล้วยน้ำไทยเลยครับ ฝั่งนี้ อันนี้ใต้สะพาน ทางด่วนที่เราวิ่งมาเมื่อกี้ครับ โอ้ฝั่งนู้นก็ลาดยางใหม่ ฝั่งนี้ก็เป็นคอนนคอนกรีต โอ้ อ่าดีเลยครับมันจะได้ไม่สุดมากครับถ้าเทยางมาตอยอ่ะ รถบรรทุกวิ่งไม่กี่ทีครับมันจะซุดเป็นร่องเลยครับมอเตอร์ไซค์ ล้มบ่อย นี่เราก็เดี๋ยวจะเราจะเข้านี่ครับท่าเรืออาจณรงค์สามนี่ ตรงนี้ครับ อันนี้วันนี้มาไวครับ มากับเจ้า พี่ใหญ่ครับคันเล็ก หกล้อเล็กครับ นะครับเดี๋ยวขอข้ามเราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ รถก็เยอะเหมือนกันนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้านี่ ท่าเรือครับอาจณรงค์สาม ท่าเรือกรุงเทพ ชิปปิ้งไม่รู้มาหรือยังยังไม่เห็นนะ <laughs> ต้องมารอชิปปิ้งอีกนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เข้ามาแล้วครับผม เราเข้ามาข้างในแล้วนะ เกียร์จ่ายตังค์เสร็จแล้วครับตรงซุ้มประตูเมื่อกี้ เราก็จะไป สิบสี่ประตูสามหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ปะ อันนี้ก็บรรยากาศข้างในครับวันนี้มันโล่งๆนะครับ มันจะโล่งๆหน่อยวันนี้ ไปครับ ไม่ค่อยมีรถครับวันอังคารเนี่ย วันนี้ก็รถมาลงข้าวสารลงน้ำตาลก็น้อยนะครับ ไปครับ เราจะเข้าโกดังสิบสี่ ประตูสามประตูสามประตูสามข้างหน้าหรือข้างหลังไม่รู้ อ่ะไปไปไปครับไปดูกัน เอาก่อสร้างอะไรอีกเนาะข้างในเนี่ย เขา อ่ะเดี๋ยวขอแลกตั๋วกันตรงนี้ก่อนนะครับประตูสิบสี่ครับ สิบสี่ประตูสาม เรียบร้อยครับ เข้ามาแล้ว เขาเจาะทำอะไรไม่รู้ สิบสี่ประตูสามสิบสี่ สิบสี่สิบสี่ ไปครับ นี่คือโกดังสิบสี่นี่สิบสามครับตรงนี้ ตามเขาไป พี่แกมารอยัง ตามพี่เขาไป ไหนเนาะ สิบสี่ประตูสาม โล่งครับวันนี้ไม่มีรถนะไม่มีลานะ ข้างหน้าแล้วข้างหลังวะ ประตูสามอ่ะเดี๋ยวขอ หาที่โรงงานก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ เรียบร้อยครับผม อ่า สีดังสิบสี่ครับรถไม่เยอะครับมาถึงปุ๊บตักปุ๊บเสร็จกลับ เราก็กลับครับชิปปิ้งก็ <laughs> กลับเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเล่นเหมือนเหล็กขายของเลยเมื่อเช้าอ่ะโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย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 ชิปปิ้งผม <laughs> แกบุญ <laughs> เสร็จแล้ว <laughs> ไปกลับบ้านกันครับ เอ่อวันนี้บรรยากาศเงียบเหงาเนาะท่าเรือ รถไม่เยอะครับไม่เยอะเข้าวันวันศุกร์ครับ วันพฤหัสศุกร์เนี่ยโอ้ย วันจันทร์อย่างเงี้ยเยอะมากเนี่ยก็มันบรรจุตู้ ไปครับเดี๋ยวไปออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยว เรามีรับงานต่อครับรู้สึกว่าจะมีรับ ให้ไปรับยางกลับครับ อยู่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับโกดังซันนี่เวิร์ บริษัทซันนี่เวิร์ครับ ตอนนี้น่าจะบ่ายสามน่าน่าจะทันอยู่ครับ นึกว่ารถมันเยอะครับไม่รับปาก เลยไม่ได้รับปากน้องเขา เมื่อเช้าครับก็นี่ครับ เป็นคลิปบรรยากาศ อ่าการเข้ามาส่งของที่ท่าเรือครับเนี่ยครับเราจะต้องจ่ายตังค์ตรงนี้อีกครับ สามร้อยสี่สิบหกบาทครับเนี่ยตรงนี้จ่ายข้างนอกร้อยเจ็ดบาทไม่พอครับมาจ่ายตรงนี้อีกนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรา ให้รปภตรวจตู้แล้วก็ออกกันครับ เนี่ย ไปครับนี่เราเปิดไว้แล้ว เนี่ยไม่มีรถเลยนะครับ บางวันนี่โอ้ย จะเป็นจะตายครับแย่งที่จอดรถกัน <laughs> อันนี้เสือกไม่มีรถ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นเพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ